สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว magnolia ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้หมวยมีอ๋อมีเรื่องมาประกาศนิดนึงเกี่ยวกับโปรโมชั่นใหม่นะคะ ตอนนี้ทางแบรนด์ magnolia มีโปรโมชั่น ให้สำหรับตัวแทนแล้วก็ราคาปลีกนะคะ ลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ตอนนี้ก็ซื้อ ซื้อเอ่อ magnolia ขนาด ห้า กรัมนะคะ จะเป็น day cream หรือ night cream ก็ได้นะคะอ๋อตอนนี้โปรโมชั่นซื้อ สอง ชิ้นแถม หนึ่ง ชิ้นค่ะ ได้ทั้งตัวแทนแล้วก็ได้ทั้งลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะ ตัวแทนที่อยากจะจัดโปรเดียวกับหมวยเข้ามาทักทายหมวยได้นะคะ ก็คือเข้ามาทักบอกได้ว่าเออเดี๋ยวจะจัดโปรเดียวโปรเดียวกับพี่หมวยนะ จัดโปรเดียวกับหมวยนะอะไรเงี้ยเดี๋ยวหมวยจะได้ติ๊กชื่อไว้ว่าเป็นใครบ้างที่จัดโปรนะคะ แล้วหมวยก็จะแจกให้ตามนั้นเลยค่ะ เวลาสั่งออเดอร์หมวยก็แจกแจกแจกของแจกเป็นเอ่อตัวแถมไปให้ด้วยนะคะ ก็ เอ่อเรื่องที่สองก็คือโปรที่สองคือจะเป็นโปรโสม chunlhee นะคะ ตอนนี้โสม chunlhee จะเหลือแต่สูตรเก่านะคะ สูตรใหม่ขายดีมากขายหมดเกลี้ยงเลยค่ะ ปีใหม่เลยค่ะ ก็คือตอนนี้ถ้าเกิดจะใครอยากได้ตัวใหม่ก็ต้องรอนะ แต่ตัวเก่าก็สามารถยังมีอยู่นะ ตัวเก่าบางคนก็ชอบตัวเก่าใช่ไหมตัวเก่ายังมีขายอยู่นะคะ ตัวเก่าก็ตอนนี้มีโปรโมชั่นเหมือนกันสำหรับโสมนะคะ ก็จะซื้อครบ แปดร้อย บาท รับไปเลยค่ะ บี บีครีมหนึ่งกล่องนะคะ อ๋อ บี บีครีมนี่เราให้เราเลือกเราให้เลือกเลยค่ะว่าจะเอาสีไหนจะมีสีเขียวกับสีชมพู สีชมพูนี่เหมาะกับผิวขาวนะคะ จะมี shimmer วิ้งวิ้งอยู่นะคะ ส่วนเอ่อตัวสีเขียวก็จะออกคนผิวปกติหรือว่า คนผิวคล้ำนั่นเองนะคะ ก็แจกไปเลย ซื้อแปดร้อยซื้อครบแปดร้อยแจกไปเลยหนึ่งกล่องแปดร้อยครบไปเลยหนึ่งกล่องจ้า ก็ได้ทั้งราคาปลีกราคาส่งนะ อย่างที่บอกนี่โปรโมชั่นเนี้ยเออลูกค้าตัวแทนก็สามารถซื้อได้นะคะเออแล้วก็เราก็จะแจกโปรให้เหมือนกันนะคะ โอเคไงเดี๋ยวหมวยเข้ามาทักทายแค่นี้ก่อนนะพอดีว่าส่งไปรษณีย์เพิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวยังไงใครจะสั่งสินค้า รีบสั่งมานะ ตอนนี้โฟมนะคะ โฟมมาแล้วนะคะ โฟมสีหวานแหววมาก ตอนนี้โฟมจะเป็นหลอดสีชมพูนะคะ เนื่องจากว่าเราจะต้อนรับเอ่อวันวันเดือนกุมภานั่นเองเราเลยสั่งมาเป็นสีชมพูนะจ๊ะ โอเคนะ เดี๋ยวยังไงลงรูปให้ดูว่าโฟมมันเป็นหลอดสีชมพูยังไง แต่เนื้อโฟมยังเหมือนเดิมแต่แค่ เอ่อแพ็กเกจมันจะเป็นสีชมพูเป็นหลอดสีชมพูเท่านั้นเองค่ะ นี่แม่ค้าก็สีชมพู <laughs> โอเคนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ยังไงอย่าลืมติดตามนะคะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้